สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเยียะต้มยำหัวปลีใส่ไก่กัน เป็นเมนูที่บ้านเรามักกินหลายหลาย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบของเราก็จะมีหัวปลี เราจะใส่หัวปลีทั้งหมดสองหัว แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ถ้าใครมักกินน้อยๆก็ใส่หัวปลีแค่หัวเดียวก็ได้ หรือใครจะใส่กี่หัวก็ได้ก็แล้วแต่เลยเด้อ จากนั้นนะเราก็นำมาหั่นเลยจ้า ต่อไปเราก็จะมาเตรียมตะไคร้ ตะไคร้เราจะใส่ทั้งหมดสามต้นเด้อจ้า แล้วก็ตามด้วยข่า ข่าเนี่ยเราจะใส่ทั้งหมดหนึ่งหัว แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆตามนี้เลย จากนั้นก็จะเป็นหอมแดง เพราะถ้าใครมีหอมแดงน้อยก็ใส่หอมแดงน้อยได้เลยจ้า แล้วก็นำหอมกับตะไคร้และก็ข่าเนี่ยนะ เราก็อย่าเอามาคั่วๆแล้วก็ตามด้วยพริก แล้วก็เอามาคั่วๆเหมือนกันจ้า จากนั้นนะเราก็อย่าตำพริกพอหยาบๆเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะ เอ้ย ตั้งหม้อนะ <laughs> โอ้ พูดผิดไปเนี่ย อู้ยตาย อ่า ตั้งหม้อแล้วก็ใส่มะขามเปียก จากนั้นพอร้อนน้ำเดือดปุ๊บ เราก็จะใส่เครื่องที่เราคั่วไปตะกี้นะ แล้วก็ตามด้วยหัวปลี จากนั้นนะเราก็อย่ารอให้หัวปลีมันสุกนะ ประมาณสามสิบนาทีเด้อ พอหัวปลีสุกนะ เราก็อย่าใส่ไก่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส แล้วก็มะนาวแค่นี้นะ ปรุงรสตามนี้เลยจ้า ใครมักรสชาติจะได้ก็ปรุงได้เลย เป็นเมนูที่ทำง่าย และก็ดีต่อสุขภาพของเราด้วยเด้อ ใครที่ว่ามีลูกน้อยเนี่ยนะ ต้องการน้ำนมเนี่ยนะ เมนูนี่นะเด็ดสุดเลยล่ะ บำรุงน้ำนมดีขนาด จากนั้นเราก็ใส่พริก แล้วก็ใส่ใบโหระพา ใส่ใบมะกรูด จบ เป็นจะได้บ้อง ง่ายก่อทุกคน โอ้ย น่ากินขนาด ผากไปก็หิวหิว